เย้ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Seonyudo Park นั่นเองกับรายการ ยอ-กิ-โย่ว์
ที่นี่ที่ไหน
เย้
วันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้จริงๆแล้วเราจะมาปิกนิกแต่ว่า ช่วยดูดินฟ้าอากาศด้วย คือเมื่อวานแดดออกแดดแรงมากแต่ว่าวันนี้แบบท้องฟ้ามีเมฆมาก แต่ว่าไหนๆเราก็จะมาแล้วแล้วก็อาจจะไปทำอย่างอื่นกันในส่วนนี้ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เราจะไปดูกัน นี่ค่ะก็คือแผนที่ Seonyudo Park จริงๆมันคือชื่อว่าซอนยูแล้วโดแปลว่าเกาะ เป็นเกาะชื่อเกาะซอนยูอยู่กลางแม่น้ำฮัน แต่ก่อนมันเป็น ที่บำบัดน้ำเสียเออแต่ว่าเขาเปลี่ยนแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะนั่นเองใช่ ก็เหมือนแบบอ๋อแบบเป็นแบบแล้วมันอ๋อมันเป็นเป็นแบบมีเรือนกระจกมี botanical garden แบบ ให้คนมาได้สัมผัสธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ใช่
คือจริงๆถ้าเกิดมาวันแบบธรรมดา ก็จะมีแบบเอ้ยไม่ใช่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์อะ ก็จะมีเด็กๆมาเล่นเล่นน้ำเล่นทรายตรงนี้เต็มเลยนะ เห็นไหม เป็นลาน
เป็นแบบลานทรายให้เด็กเล่น ตรงนี้ก็คือเป็นแบบที่ระบายน้ำเก่า ดูได้จาก สิ่งปลูกสร้างตรงนี้ นู่นด้วยมีแบบแทงน้ำตรงนั้น เด็กๆเขาแอบมาถ่ายรูปกันเต็มเลย แนะนำแนะนำคนที่ไม่อยากมาถ่ายรูป เป็นที่ที่คนไทยยังไม่ค่อยมา อยากได้รูปฮิปสเตอร์มาถ่ายได้ ตอนนี้เป็นแบบใบไม้เขียวสวยงาม
เราต้องมี
ไปขอกับ พี่ดอนกำลังถ่ายรูปเลย
ไหนอธิบายหน่อยดิว่าตรงนี้มันคือ
คือลองดูดิมันเป็นแบบมันแบบข้างล่างมันเป็น area ที่แบบมันมีน้ำอ่ะแล้วมันก็แบบมีสะพานคืออ๋อไม่คือเราเพราะว่าตอนเด็กเคยไปลงลงน้ำประปาที่กรุงเทพอ่ะคือมันก็เป็นอย่างนี้ที่แบบข้างล่างมันก็จะมีที่ให้เดิน
โอเคนางมีความรู้
แน่นอนถูกหรือเปล่าไม่รู้ หญ้าที่เหมือนข้าว เราต้องไม่ทำลายธรรมชาตินะคะ เราจะไม่ทำลายธรรมชาติ ชีวิต slow life ที่ Seonyudo Park หรือว่าสวน ซอนยูโดนั่นเอง เย้
ปิดรายการ ยัง เดี๋ยวเราจะพาไปอีกสวนหนึ่งที่อยู่ติดกัน
ใช่
มันเรียกว่า
ฮันกังพาร์ค หรือว่าสวนสาธารณะแม่น้ำฮันนั่นเอง วันนี้ก็อากาศแบบชิลๆ แต่ว่าคาดว่าฝนจะตก อ๋อ จะบอกว่า คนเกาหลีจะใช้ชีวิตด้วยการดูพยากรณ์อากาศ ถ้าสมมติวันนี้ฝนจะตกก็จะแบบ มี ครับแบบนี้
แอแดด
คือเอาจริงอะถ้าสมมติว่าไม่รู้วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า สามารถสังเกตคนเกาหลี ถ้าเขาถือร่มแปลว่าวันนี้ฝนตกแน่นอน มีวันหนึ่งพี่ปัดเว้ย คุณโปรดิวเซอร์ของเรานั่นเอง พกร่มมาก็ถาม เอ้ย พี่ปัดฝนตกเหรอเนี่ยดูพยากรณ์อากาศไม่มีพี่ปัดบอกอ้าวเอาไม่ไม่ตกเหรอเนี่ยถือถือแล้วคือถือแบบไปร่อนที่ฮงแดแบบ คนมองแบบอะไรอ่ะ ไม่กลมกลืนเลย
เอาอะไรดีวะ
เราเราเอาอันไหน เราเอาเผ็ด
เอาไข่อ่ะ แต่นี้ไม่ต้องใส่ไข่หรอวะ
อืมอืม
ของพี่ปัดไปเอาไข่
ฝากจ่ายหน่อย
ไม่อยาก เอามามา
เดี๋ยวได้
아, 이렇게.
이렇게 하고 놓고 요거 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 누르면
네.
물이 나와서 끓어요. 한 번 다 끓은 다음에 끓은 다음에 계란 넣는 거예요. 오케이?
네. 감사합니다.
여기 여기 안 되고 다른 데는 다 되는 거예요.
อ่านี่ก็คือ
วิธีการต้ม
ด้วยเครื่องมหัศจรรย์
เราก็จะมาแกะ
เดี๋ยวน้องบัวจะสาธิตให้ดูนะครับ
อยากไป
ขั้นตอนแรก
ตัดเส้น
ใส่มาม่าลงไปไม่เราต้องเรียกว่าราเมง
รามยอน แล้วก็ทั้งหมดทุกอย่างเลยเหรอใช่ปะ
คือหลังจากกินในรามยอนที่เกาหลีไปเมื่อปีที่แล้วปีแล้วเมื่อปีเทอมที่ผ่านมากลับบ้านคือมาม่าไทยหมดความหมาย
คือไข่ มาม่านี่คือเยอะมากใหญ่มาก เอาไปตัดเอาไปตัดดิ
คือจริงๆเคยทำที่โรงเรียนที่โรงเรียนคือแบบคิดค่าคิดค่าหยอดเครื่องนี่ด้วยไอ้เครื่องต้มอะ ครั้งละสองร้อยวอน
ทำมากินเวอร์แต่ว่ายังไม่หมดอุปกรณ์เยอะมาก ไม่แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องกินหรอก
เฉียบเฉียบแล้ว
ทำแบบนี้นะแล้วก็เอาอันนี้มาใส่ ใส่แล้วก็กดปุ่มใช่ปะ ไม่ใช่ ไม่เหลือนี่วะ
ใช่โชดิชิจ้ะ
อ่ามันอันนี้เองไม่น้ำไหลมา ทาดานี่คือหน้าตามาม่าของพวกเราที่ต้มเมื่อกี้ เราก็ต้มอย่างถูกวิธีแล้วเพราะว่าลุงบอกมาแล้วก็ตั้งใจฟังแต่มันมีคนต้มผิด ไปดู
นี่คือแบบ
สารภาพ
นี่คือแบบจริงๆเขาไม่ให้ใส่ไข่ลงไปพร้อมกันเพราะมันจะทำปฏิกิริยากับฟอยล์แล้วแบบ
มันทำให้พัง
มันทำให้พังแล้วไง
ทำให้แบบ ลุงก็แบบโมโห
แล้วเราก็ทำเครื่องเขาพัง
ใช่เขาก็ต้องเช็ดเครื่อง
เราก็ทำเครื่องเขาพัง
คือไม่คิดว่าจะแบบไม่ได้ฟังอะไรขนาดนั้นเพราะว่าลุงอาหามาพูดแล้วก็แบบเอาหันไปทีแบบไข่อยู่ในถ้วยแล้วเอ้าอะไรเนี่ย คุณพระคุณเจ้า ผู้ชายคนนี้เราได้ไปถล่ม ร้านเซเว่นลุงถึงขั้นแบบ
คือตอนนี้เราไม่สามารถกลับมาที่สวนสาธารณะแห่งนี้ได้อีกแล้ว
ใช่ลุงถึงขั้นแบบพอกินเสร็จลุงอะเดินออกมาดูว่าทิ้งขยะถูกหรือเปล่า
แล้วไง ไม่ถูก
ทิ้งผิดผิดตั้งแต่แรกกันสุดท้าย ใช่เราไม่สามารถมากินมาม่าที่ส่วนนี้ได้อีกต่อไปเราจะไปย้ายไปกินสาขาอื่น
แต่เมื่อกี้ก็ได้ทำการขอโทษขอโพยคุณลุงไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ลุงหน้าแบบกูบอกมึงแล้วใช่ไหม
ลุงก็พูดว่าไม่เป็นไร mistake mistake
ตลอดทางมันจะมีไอ้ร้านแบบเนี้ยเยอะเยอะแยะเราสามารถไปกินที่ร้านไหนก็ได้ แต่ทำให้ถูกก็พออย่าทำให้เจ้าของร้านมาด่าอย่างพวกเรา
ว่าจริงๆลุงเขาก็ ไม่ด่าด้วย แค่แบบ เออ
ไม่
สายตาด้วยสายตา
ไม่ต้องกลับมาอีกแล้วเงี้ย
ด้วย
มอง
ลุงแบบลุงแบบอารมณ์เสียเห็นตอนที่ลุงเช็ดเครื่องอย่างแบบโมโห
สายตา
เราอยู่ในเหตุการณ์ไม่มีใครเห็นนอกจากเรา นั่นแหละวันนี้ตอนนี้ก็น่าชิงช้าอีกแล้วไม่รู้ไม่รู้แกว่งไปทำไม
คือบัวนั่งชิงช้าระหว่างที่บัวนั่งชิงช้าอยู่นี้คนข้างหลังก็
แดกเรา
ดื่มโซจู
ดูเราค่ะขอโทษค่ะ
เรียกว่าเป็นนักสืบ เหล้ากลางวัน คนเกาหลีกินเหล้าได้ตลอดเวลาจริงๆ
เอาเราไปไหนต่อ
ต่อไปเราจะไปดูบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งกับโซลเอฟซีที่สนามฝั่งนู้นต้องข้ามแม่น้ำไป โดยการนั่งรถใต้ดิน
ชื่อสนามว่า
โซล World Cup Stadium นั่นแหละ
World Cup Stadium
ตอนนี้ก็
ขอชื่อตรงนี้อีกปั๊มหนึ่ง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่สนามเลย เย้
เอาใหม่ อ่ะ
คือถ้าไม่เดินผิดทางก็จะได้ขึ้นรถเมล์ไปแล้วแต่ว่าเดินผิดทาง
ป้ายรถเมล์อยู่ไหน
ป้ายเดียวป้ายเดียว